Come and get some! Hold it together!
You have
I need reinforcements. The city will never fall!
You have defeated an enemy. Double kill.
Come and get some!
Slayer have evolved. Blood.
Some R&R.
An ally has been defeated. Dominating. Double kill.
Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง CJ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV นะผมวันนี้ฮีโร่ที่ผมเล่นผมจะเป็นตัวที่ไม่มีคนเล่นแล้วนะผมเป็นตัวที่ตก meta ไป นานมากๆแล้วผมเป็นลูกนะครับผม ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆติ๊กไป carry ตอนจะเลือกเล่นนะครับผมเขาได้หลุดไปจาก carry เป็นที่เรียบร้อยนะผมเขาจัดให้อยู่เป็นประเภท fighter นะผมเป็น carry fighter นั่นเองนะครับผมตอนนี้ ก็นะครับผมลูกนะมันไม่มีคนเล่นเพราะว่าตัวมัน ค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงแล้ว มัน gank มันไม่ค่อยได้ผลนะครับผม เวลา gank ของลูกนี่จำเป็นจะต้องมีของนะผมแล้วก็มั่นใจในการ gank นะครับผมไม่สามารถเข้าไปแล้วก็ ออกได้แบบทีเดียวนะครับผม ก็นะผมลุกก็เป็น carry fighter นะครับผม ก็ skill หลักๆของลุกนะครับ skill ที่1นะผมจะเป็น skill การชาร์จนะครับผม เป็นชาร์จหน้าไม้แล้วก็ยิงนะครับผม damage ของการยิงไปถ้าเกิดว่าโดนนะผมจะเป็น damage ที่รุนแรงนะผมแล้วก็สามารถเป็น skill ฆ่าศัตรูได้ง่ายๆเลยนะผมเป็นท่า burst คล้ายๆนึกเหมือนท่า burst ของเพนะผมอะไรประมาณนั้นนะผมเป็น burst ชุดเดียวนะ ส่วน skill ที่2นะผมจะเป็น skill การพุ่งไปข้างหน้านะผม จะพุ่งในระยะนิดนึงนะผม พอพุ่งถ้าเกิดว่าชนศัตรูหรือว่า creep นะครับผมจะติด stun แล้วก็กระเด็นถอยหลังนะครับผม ตัวค่อนข้างจะเขาฮีโร่ฝั่งตรงข้ามมักจะรู้ทางของลูกนะครับผม แต่ว่าถ้า damage เยอะแล้วอ่ะยืนยิงไปเลยนะผมลูกนั้นมันตัวที่โกงอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับผมส่วน ultimate skill นะผมจะเป็นการใส่โล่หรือว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวมันโอมินเขาจะ ไอ้นี่เราหรือเปล่า สวย แล้วก็ยิงเข้าไปสวยครับผม เห็นไหมครับถ้าเกิดเราวิ่งไปแล้วใช้ skill ที่2มันจะเป็น skill การพุ่งแล้วก็ชนนะครับผมศัตรูจะติด stun อีกหนึ่งจังหวะนะครับผมส่วน ultimate ส่วน skill ที่1ก็จะเป็น skill การชาร์จหน้าไม้แล้วก็ยิงนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็นะผมมาพูดถึง Ultimate Skill นะผม Ultimate Skill ก็จะเป็นการเปิด ulti เหมือนเป็นเปิด ulti ของ skill กรอสนะครับผม ความสามารถของ Ultimate Skill นะผมจะทำให้ลูกล้างสถานะตัวเองนะครับผมสามารถ ทนจากค่า stun slow หรือว่า skill CC ของฝั่งตรงข้ามได้หมดเลยนะครับผมสามารถเดินทะลุผ่านไปได้เลยนะครับผมก็คือว่าเป็นการแบบว่า กด ulti แล้ววิ่งเข้าไปยิงอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ Ultimate Skill นะ ผมแนะนำนะให้ออกเป็นรองเท้าล้างสถานะนะผมไม่ต้องออกเป็นตีไวนะ เราจะเล่นนะผม เพื่อป้องกันการที่เราไม่ได้กด ulti นะ รองเท้าล้างสถานะช่วยได้เยอะนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับผม
Defeated.
เนี่ยเราเปิดไวเลสจังหวะนี้รอครับผม มาครับตอนนี้มาเราวิ่งไปยัดเลยครับครึ่งหลอดครับผมแล้วก็ยิงอีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับสวย ติเราเปิดสวนได้เรายิงไปเลยครับ สวยครับผม แล้วมุมมันไม่ได้เราก็ถอยก่อนครับผม โอ้ยไกลเกินไกลเกิน เราเข้าไม่ได้ให้เพื่อนเราเปิดดีกว่านะ เหลือชิ้นหน้าเลือดเราก็เหลือน้อยนะผมสวย จังหวะ ถ้าเล่นฮีโร่ประเภทที่แบบว่าไม่สามารถที่จะพุ่งเข้าไปในระยะ แบบว่าพุ่งเข้าไปเปิดได้นะผมให้เพื่อนๆเน้นเติมไฟเอาก่อนนะผมไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปสุดนะ เราอย่างเล่นลุกเนี่ยผมนี่จะโดนเวทป่าค่อนข้างจะบ่อยนะผม ฝั่งตรงข้ามมักจะเอานาคอสกับ อ้อยหรือว่าเป็นตัวอะไรที่มันสามารถเวทป่าที่เขาสามารถออกได้นะผมมาเวทนะ ซึ่งเราไม่ต้องไปเล่นตามเขานะผมเพราะว่าจะทำให้เราไม่มีของนะเราก็ฟาร์มของเราไปเรื่อยๆนะถ้าลูกเกมมันไม่แย่จริงเราก็ไม่จำเป็นต้องบวกนะ เพราะเรายิ่งบวกเรายิ่งไม่มีของนะผม พวกอย่างตัวที่ผมเล่นเนี่ยมันจำเป็นต้องมีของนะผม แล้วก็อัด มีของเมื่อไหร่เรายัดได้หมดนะผม จังหวะนี้จังหวะไหนที่เราไม่ได้แล้วเราออกเลยนะ ไม่ต้องเล่นต่อนะครับผม ไม่ต้องเล่นต่อ ตรงนี้ไวเล็กเขามาเติมเราก็ออกเลยเราไม่ต้องเล่นต่อครับนั่นแหละต้องละ เพราะว่าถ้าเรายิ่งเล่นต่อเราจะทำให้เรา จากที่เราได้เปรียบมันจะกลายเป็นเสียเปรียบนะครับผม ปลามันก็ไอ้นี่ไม่ใช่ปลาดิไอ้ปลาหมึกนะ มันจะเล่นบาลางไวเลสอ่ะ
Our middle lane tower is under attack.
นะครับผม ก็ อันนี้แนะนำนะผมถ้าเราไม่เจอตัว burst นะครับผมตัว burst ชุดเดียวหายเราเก็บ ulti ไว้ก่อนนะ ให้ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขาใช้ skill ให้หมดก่อนนะครับผมให้เรากะไว้ว่าเลือดเราเหลือประมาณ 50-70% นะครับผมห้ามต่ำกว่า 50% ไม่งั้นหลังจากหมดเกาะเราจะร่วงเองนะครับผม อย่างต่ำเลยคือ 50% นะครับผมแล้วก็กด ulti หรือไม่ก็ถ้าเกิดว่ากลัวไม่มั่นใจกด ulti แล้วก็วิ่งเข้าไปใส่เลยฮะ เอามาสนิทเปิดแล้วป่ะล่ะ ล้อเล่นครับล้อเล่น
Our Slayer Lane tower is under attack.
skill ที่ต้องใช้ให้โดนเลยนะจะต้องเป็น skill ที่1นะครับผม พยายามเดินหาตัวบางก่อนนะผมสำหรับต้นเกมนะ ถ้าเป็น late game แล้วก็ตัวไหนอยู่ตัวเดียวเพื่อนๆก็สามารถเล่นตัวนี้อัดไปเลยนะผมยิงเข้าไปเลยนะ รับรองนะผมฝั่งนู้นไม่สามารถหนีได้แน่นอนนะผมมันแรงมาก เดี๋ยวเราจะไปเล่นยีน่าอีกรอบนึงนะ เอาสนิท นี่กด ulti สวนนะครับสวยครับสู้ไม่ได้ครับยังไงสนิทก็สู้ไม่ได้ครับ หมด skill ให้ใช้ละ ยัดสวยเห็นไหมล่ะครับมันแรงมากนะ มันเป็น skill ชุดเดียวนะ ปลาหมึกยังไงปลาหมึก เอาผักแล้วจังหวะนี้ยังไง ยิง มาดิยังจะ5บวก ยังจะ5บวก สู้ไม่ได้ยังจะสู้ มันจะเริ่มโกงขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นแบบคอยตามเรานะครับผม ยิ่งเรามีของมันจะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว mage อะไรเงี้ยผม ที่ไปเล่นมานะส่วนถ้าเกิดโดนล้อเลี้ยว late game อะ ร่วงเลยนะผมก็ไม่แน่ใจทำไมร่วงมันอาจจะหลบท่ายิงผมก็ได้นะ แต่ถ้าอย่างพระบวกกับเรานี่เราสู้ไหวนะครับผมเนี่ย เราไม่เอาละ อัดป้อมไปเลย ไม่ต้องเก็บไว้เยอะครับผม มันไม่ใช่ carry ประเภทที่ จะยืนยิงฟรีนะผมมันเป็น carry สายบู๊ของแท้เลยนะผมเป็น carry fighter เลยนะผม ซึ่งผมว่ามันก็ เป็นสไตล์ที่ผมค่อนข้างชอบนะผม เข้าไปคุกวงในเลยแล้วก็ยิงนะผมไม่ดีก็วิ่งออกมาอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่านะผม ปัญหาของลูกเนี่ย ปัญหาหลักๆเลยคือการโดนฟรีนะครับผมโดน carry ฝั่งตรงข้ามฟรีหรือว่า mage ฝั่งตรงข้ามยิงฟรีหรือว่าบวก skill ฟรีนะครับผม จังหวะนี้ซานิส ก็สวนกันเราก็ ยังไงก็สู้ไม่ได้ครับ เปิดติยิงเลยสบายฮะยังไงก็สู้ไม่ได้ฮะ skill ของซานิสมันช็อตเดียวนะ เรามี ulti ถ้าเราไม่มี ulti เราก็อาจจะ50-50แต่ว่าเรามี ulti เราสู้ได้ครับ กดแล้วเกาะมันขึ้นแล้วตรงนั้นทำอะไรไม่ได้นะ พาไหมครับ ไม่เด็ดจะมาลัดกันเฉยเลยฮะ ถ้าผมเนี่ยแหละไอ้ skill หลักๆเนี่ย skill 1ให้โดนเนี่ยจะดีครับผม skill 1 skill 2นะ ulti เอาไว้ เป็น ใช้ที่หลังยังได้นะ สวย
Team has destroyed a tower.
ผมเล่นไหมฮะ มันเป็นตัวที่ ยังไงอะถ้าเกิดว่าฮีโร่ของตรงข้ามไม่ค่อยเจอมันจริงๆอะจะไม่รู้นะผมว่าลูกมันเกรียนนะผม จะ ห้าวบวกนะแต่ว่ามันตัวมันโกงนะ ตัวมันโกงตัวหนึ่งเลยแหละ ถ้าเกิด teamfight เราไม่ตามมากลูกก็สามารถจบได้ผมมั่นใจว่าจบได้นะ ถ้าเกิดว่าเกมเราตามอ่ะเราก็ต้องรอของนะตัวเราสามารถแลกได้นะผมถ้าเกิด เราเข้าไปคนเดียวจริงๆมันก็ไม่ไหวนะแต่ว่าอาจจะต้องมีแท้งอะไรเข้าไปด้วยนะ ให้เขาเปลี่ยนเป้าเป็นตัวอื่นบ้างอะไรเงี้ย โอเมนเราไปแล้วไงจังหวะนี้ไปไม่ทันแล้วไง มันขังตั้งนานแล้วอ่ะ เอาปะล่ะ ไม่รอดครับ ไม่รอดยังไงก็ไม่รอด โอ้ มันไม่ถึงไวโอเลตไงร่วงเอง ร่วงเองครับจังหวะนี้ รอฮะ รอเกิด เนี่ยผมพอดี ได้ตัวป่าตัวใหม่ละส่วนช่วงนี้เล่นแต่ลูกนะ นี่ตอนแรกเล่นอีเลนดอร์นะผมเล่นอีเลนดอร์มันไม่ได้นะอีเลนดอร์มันเป็นตัวที่ต้อง poke skill อยู่ข้างนอกนะมันเป็นตัวขาย damage แรงจริงแต่ว่า ฮีโร่ของตรงข้ามเขาไม่ได้กลัวอีเลนดอร์อย่างที่คิดนะอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะ มันเป็นตัวที่กึ่งบวกกึ่งหนีอ่ะมันไม่ได้ใส่สุดไง แต่ถ้าเกิดว่าโดนถ้าเกิดเจอคนเล่นช่ำๆมันก็โกงอะนะครับมันก็โกงอ่ะก็โกงเลยนะครับผมอีเลนดอร์นะ
Honestly, I just want to take it easy.
เดี๋ยวเรา buff ก่อนเราต้องใช้ buff นะผม buff ฟ้า
Your team has destroyed a tower.
ulti ของลูกค่อนข้างจะ cooldown นานนะผมต่างจาก skill 1 skill 2นะผมกดไปแล้วก็สามารถกดได้อีกนะ แค่แป๊บเดียวนะ อันนี้เป็น skill ของลูกนานนะครับผม อันนี้เราจะจบป้อม
Your team has destroyed a tower.
อ้าว ยิงนี่ครับ โอ้โหแรงขนาดนี้ เป็นเหลืออะไรล่ะครับ สู้ไม่ได้นะผมยังไงก็สู้ไม่ได้นะระยะประชิดนะ ถ้าไม่โดนผลักเหมือนจังหวะตะกี้นะที่โดนเคสผลักนะ โอ้ยมาไม่ทันเลยตะกี้ โอ้ย ป้อมก่อนป้อมก่อนป้อมก่อน ผมไม่ได้แล้วว่ะ
Retreat! Keep an eye on Slayer.
ดักดักดักเร็วๆดัก ยิงยิงยิง เดี๋ยวพอมีของมันจะเริ่มแรงของมันมาเองนะผมลุกนะ มันจะยิ่งเพิ่มความอันตรายนะ เพราะถ้าเกิดว่าใครมันเป็นตัวที่ตก meta ไปนานมากๆแล้วนะรู้มันตก meta ไป นานแล้วอ่ะมันไม่มีคนเล่นแล้วอ่ะถ้าสังเกตดูดีๆมันไม่มีใครเล่นเลยนะครับลุกเนี่ย เมื่อก่อนตอนที่ น่าจะครบรอบ2 ปีหรือเปล่าเมื่อก่อนลุกมันมี bug นะครับผมสามารถมัน bug ของมันนี่ เวลายิงฮีโร่ของตรงข้ามหรือว่ายิงป้อมนี่ แบบว่าแค่ดอกเดียวพังเลยนะผม ป้อมนี่ผมให้2 ทีนะเมื่อก่อน ตอนที่เขายังไม่ได้แก้ bug นะ ยิงป้อม2 ทีแตกนะครับผมแรงมาก ตอนนั้นมันสามารถเป็นป้อมได้สบายๆยิงป้อม2 ทีแตกจริงๆนะผม
Enemy Might Golem has not respawned.
บนสวยได้ละ
Has been defeated.
เดี๋ยวเราวิ่งไปปิดหลังนะผมตอนนี้เราเห็นไวโอเลตแล้วเราจะวิ่งไปยัดไวโอเลตก่อน ให้เขากลิ้งให้หมด แล้วก็อัดเลยชุดเดียวหายผมยิงยิง เนี่ยยิงสบายเลยฮะเนี่ยสบายเลยฮะ เนี่ย แต่ถ้าเกิดไม่มีของอ่ะไม่ได้เล่นง่ายอย่างนี้นะผมบอกเลยนะมันถ้าไม่มีของอ่ะ จะไม่เล่นง่ายแบบนี้เลยนะครับผมโอ้ ยิงป้อมแล้วก็เข้าไปยิงป้อมเลยครับ แรงนะผม เนี่ย skill 1โดน ถ้า2โดนนี่จบยังไงก็รอดยากยิ่งมี buff แดงด้วย slow ไปใหญ่เลยฮะ สวยงามครับผม นั่นแหละอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะว่าลุกมันก็เป็นตัวโกงอีกตัวหนึ่งถึงจะตก meta ไปนานมากๆแล้วนะผม โอ้ยครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ผมการเล่นลุกนะครับผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ตามล่าแรงตามล่าคอนนะผมเพราะว่าไปเล่นป่าตัวอื่นมาเจอทีมอะไรมาก็รู้ตกไปรัวๆนะผมตอนนี้ก็ต้องมาไล่เก็บใหม่นะ เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
Yeah, and that's how you